สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไตรมณี ทือเกาะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ OTDR นะคะ OTDR ย่อมาจาก Optical Time Domain Reflectometer ค่ะ โดยประโยชน์ของ OTDR เนี่ยได้แก่ หนึ่ง สามารถประมาณค่าความยาวของสายไฟเบอร์ออปติกได้ สอง สามารถประมาณได้ว่าจุดต่อ connector หรือจุดต่อ splice เนี่ยมีกี่จุดค่ะ สาม สามารถประมาณค่าการสูญเสียของสายไฟเบอร์ออปติกได้ว่ามีการลดทอนไปกี่ ดี บี ต่อกิโลเมตรค่ะ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงหลักการทำงานของ OTDR ค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เป็น block diagram แสดงหลักการทำงานภายในเครื่อง OTDR ค่ะ โดยภายในเครื่อง OTDR เนี่ยจะประกอบด้วยเลเซอร์นะคะ ที่ใช้ส่งแสงออกออกเป็น pulse มายัง Optical Circulator นะคะ ตัว Optical Circulator เนี่ยก็จะรับแสงจากพอร์ตที่ หนึ่ง มาส่งมายังพอร์ตที่ สอง พอร์ตที่ สอง เนี่ยก็จะต่อไปกับสายไฟเบอร์ออปติกที่จะทำการวัดค่ะ หลังจากที่ส่งแสงเข้ามาในพอร์ตที่ สอง แล้วนะคะ แสงก็จะเดินทางเข้าไปในสายไฟเบอร์ออปติก เมื่อสิ้นสุดของปลายสายนะคะ แสงส่วนมากจะเดินทางออกไปนอกสายค่ะ และมีแสงส่วนน้อยนะคะ ที่สะท้อนกลับเข้ามา เมื่อแสงสะท้อนกลับเข้ามาจะมาเข้าที่เครื่อง Optical Circulator ค่ะ Optical Circulator ก็จะทำการวนแสงจากพอร์ตที่ สอง มาออกที่พอร์ตที่ สาม นะคะ มาเจอกับ Photo Detector ตัวตรวจจับแสงค่ะ Photo Detector ก็จะส่งแสงที่ตรวจจับได้เนี่ยไปประมวลผลสัญญาณ แล้วก็แสดงผลที่ได้ออกมาค่ะ การประมวลผลของ OTDR นะคะ ก็คือจะมีการจับเวลาในตอนที่ส่งเพาเข้าไปในสายไฟเบอร์ออปติก แล้วก็รอดูว่าเมื่อไหร่ที่แสงที่เดินเข้าไปในสายจะมีการสะท้อนกลับมาที่ต้นสายอีกครั้งเกิดเป็นเพาตัวนี้นะคะ ไอตัวระยะเวลาที่ว่าเนี่ยก็คือตัว delta T ซึ่งจะนำไปใช้คำนวณหาความยาวของสายไฟเบอร์ออปติกโดยประมาณค่ะ จากสูตร delta L เท่ากับ V V ก็คืออัตราเร็วของสายไฟเบอร์ออปติกคูณกับ delta T ส่วน สอง ค่ะ สุดท้ายนะคะในการใช้เครื่อง OTDR ก็คือเราต้องมีการป้อนค่า index ของสายไฟเบอร์ที่ถูกต้อง เพื่อที่เครื่องจะคำนวณออกมาได้ค่าใกล้เคียงกับค่าจริงมากที่สุดค่ะ แล้วก็เราต้องทราบค่าความยาวของสายไฟเบอร์ออปติกโดยประมาณนะคะ เพื่อที่เครื่อง OTDR จะคำนวณว่าเกิด growth กี่รอบค่ะ หลังจากที่เครื่อง OTDR คำนวณได้ว่าจะเกิด growth กี่รอบนะคะ สุดท้ายแล้ว OTDR ก็จะรู้ว่าควรใช้ระยะเวลาในการส่งเพาแต่ละครั้งเท่าไหร่ค่ะ